ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์ ที่คุณพิธาจะได้ขึ้นเป็นนายกอะค่ะ มันดูเหมือนว่าจะมีปัญหามาก เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสวก็เหมือนจะ ไม่โหวตให้แล้วอะค่ะ คิดว่าคุณพิธายังจะได้เป็นนายกอยู่ไหมคะ
ผม คือผมไม่ทราบนะครับว่าที่มีข่าวว่าสวจะโหวตให้จำนวนเท่าไหร่หรือจะไม่โหวตให้เนี่ยผมผมไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับ แต่ในส่วนของพรรคในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทย เราผูกพันกับ เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นไปแล้วนะครับแล้วก็ ยังย้ำจุดยืนเท่านั้นเองนะครับย้ำจุดยืนว่าเราสนับสนุนคุณพิธาและพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาล ส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องรอดูนะครับอันนี้ผมไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับเราหวังว่า คุณพิธาจะสามารถ ตั้งรัฐบาลได้พรรคแปด แปดพรรคร่วมรัฐบาลจะตั้งรัฐบาลได้ครับ
แต่ในโอกาสของการตั้งรัฐบาลได้ตอนนี้ค่ะมันยังคงเป็นไปได้ยาก แล้วก็แนวโน้มของการตั้งรัฐบาลของประชาชนมันมันมีแนวโน้มจะยืดเยื้อนะคะ ตรงนี้เรามีทางออกสำรองไว้ไหมคะเพื่อที่จะไม่ให้การตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ยยืดเยื้อไปกว่านี้ค่ะเพราะประชาชนก็คาดหวังอยู่
ครับ ผมผมคิดว่าการตั้งรัฐบาลยืดเยื้อเนี่ยแน่นอนละมันจะมีผลกระทบต่อ ความมั่นใจของนักลงทุนแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ผมคิดว่านักการเมืองทุกคน ก็คงรู้ว่าการตั้งรัฐบาลล่าช้าออกไปเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจแน่นอนนะครับแล้วคิดว่าทุกทุกฝ่ายคงจะต้องร่วมมือกันให้มีการตั้งรัฐบาลโดยโดยเร็วที่สุดนะครับ แผนสำรองพรรคเพื่อไทยยังไม่มีครับเพราะว่าเรามีแต่แผนเดียวก็คือแผนการผูกพันใน เอ็ม โอ ยู แล้วก็เดินหน้าสนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำต่อไปนะครับส่วนเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยผมผมไม่ไม่อาจคาดการณ์ได้นะครับคงต้องติดตามต่อไปแต่ทุกคนรู้ว่าการตั้งรัฐบาลต้องเร็วที่สุดยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเขาภายหลังการเลือกตั้งเนี่ยไม่กี่วันตั้งรัฐบาลได้แล้วนะครับแต่เรา นี่นี่เดือนกว่าแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ พี่ พี่นพดลคะเห็นมีการถอดบทเรียนเรื่องของการไม่แลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ผลเป็นยังไงบ้างคะ ปัจจัยมันเกิดจากอะไรบ้างอะคะ
ครับ คือผมได้รับมอบหมายเป็นประธานคณะทำงานเรื่องถอดบทเรียนนะครับเราก็ได้ฟังสสในพรรคผู้สมัครนะครับรวมทั้งประมวลจากความเห็นของนักวิชาการแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆก็ก็มันมีหลายประเด็นนะฮะในในปลีกย่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดสรรผู้สมัคร แล้วก็เรื่องของ ประเด็นเรื่องของการจัดเวทีปราศัยการส่งคนไปดีเบต นะครับแล้วก็ ปัจจัยแต่ละเขตก็แตกต่างกันแต่โดยรวมมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเด็นพวกนี้นะครับซึ่งเป็น รายละเอียดถ้าภาษาตำรวจเขาบอกเป็นรายละเอียดในสำนวนนะฮะเป็นรายละเอียดในรายงานที่ผมส่งกับพรรคครับ ก็ก็มีหลายเรื่องเรื่องนโยบายเรื่องยุทธศาสตร์ใหญ่ครับ
พี่นพดลคะต้องยอมรับว่าคู่แข่งสำคัญคือพรรคก้าวไกลค่ะที่เราอาจจะต้องใช้ฐานเสียงเดียวกัน
ใช่ครับ ครับ
เราจะมีวิธีการที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมาในครั้งหน้าได้ยังไงบ้าง
ครับ คือคือจุดแรกที่เห็นตรงกันคือต้องทำพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอันนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นกระดุมมัดเม็ดแรกที่เราต้องทำนะครับส่วนต่อไปก็คือเราต้องยึดมั่นใน ใน ดี เอ็น เอ ของพรรคก็คือเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ก็คือเป็นพรรค เป็นพรรคที่มีนโยบายนำแล้วก็ยึดมั่นในประชาธิปไตย แล้วก็เสนอนโยบายแก้ไขให้พี่น้องประชาแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนต่อไปนั่นก็เป็นแนวแนวทางที่เราเน้นมาตลอดนะครับ คือเป็นพรรคที่ที่เน้นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ต่อไปนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญทางด้านสังคมและการเมืองเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย
ค่ะ ถามถึงเรื่องของ
ครับ
แป๊บนึงค่ะ กรณีเรื่องของประธานสภาค่ะอันนี้พรรคเราน่าจะมีการคุยกันวันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าแนวโน้มดูแล้วเนี่ยก็ยังมีความที่แบบไม่ไม่ค่อยพอใจในพรรคเพื่อไทยในลักษณะที่ว่าไม่อยากจะโหวตให้กับประธานพรรคก้าวไกล
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับกรณีที่มีการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างหลากหลายในพรรคเพื่อไทยนะครับก็เป็นปกติของพรรคการเมืองแล้วก็เป็นปกติของนักการเมืองนะครับจะให้ทุกคนเห็นตรงกันก็ก็ไม่ง่าย แต่เชื่อมั่นว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่มีการหารือในพรรคเนี่ย จะมีข้อยุติที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็คิดอยู่เสมอว่าเราต้องไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังนะครับ ข้อสรุปที่ได้มาในวันนั้นก็คงเป็นข้อสรุปที่เอื้อในการที่จะดำเนินการในแง่ของการ ร่วมรัฐบาลกันต่อไปนะครับน่าจะมีทางออกที่ดีผมมั่นใจอย่างนั้นครับจะไม่มีปัญหาที่ประชาชนฟังแล้วรู้สึกผิดหวังแล้วก็ทำให้ความคาดหวังที่จะมีรัฐบาลแปดพรรคเนี่ยมันลดทอนลงไปนะครับ
แต่ในกรณีการเจรจาเรื่องประธานสภาค่ะถ้าในกรณีที่ก้าวไกลเขาไม่ยอมถอยให้เพื่อไทยเองแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะหาทางออกยังไงอะค่ะ
ครับคือคือผมไม่กล้าสมมุติไปถึงขนาดที่จะมีปัญหาระหว่างการเจรจากันนะครับยังไงก็คงจะมีทางออกเพราะทางออกมันก็มีสองทางมันเป็นของพรรคก้าวไกลหรือของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคณะที่ได้รับมอบหมายจากพรรคไปเจรจารวมทั้งท่าทีของสสพรรคก็คงจะมีการพูดคุยกันแล้วก็คงจะมีทางออกแน่นอนครับแล้วทางออกนี้จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับไม่ไม่น่าจะมีปัญหาว่าขัดแย้งกันจนกระทั่งกระทบต่อการ ความมุ่งมั่นในการตั้งรัฐบาลแปดพรรคครับ
มันมีกระแสออกมาครับว่าสาเหตุที่พรรคก้าวไกลนั้นอยากจะได้เป็นอยากจะเป็นประธานสภาเนื่องจากว่าอาจจะมีโอกาสที่คุณพิธาไม่เป็นนายก
พี่อ่าพี่นพดลคะตอนนี้
คือคือผมผมไม่ไม่มีข้อมูลในส่วนนั้นนะครับผมคิดว่าในขณะนี้พรรคเพื่อไทยจุดยืนก็คือเรา ยังมั่นคงในแถลงการของพรรคที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกนะครับให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมผมผมอาจจะไม่สามารถ ตอบคำถามสมมุติได้ว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนะครับเราก็ จุดยืนของเราคือเรามุ่งมั่นในการที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำและสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับส่วน